ดิวอริสรา อวยพรวันเกิดสามีสุดซึ้งขอบคุณที่เป็นสามีและพ่อที่ดี เป็นสาวที่ใครๆก็อิจฉาสุดๆสำหรับดิวอริสรา ที่ตอนนี้เป็นคุณแม่เต็มตัวและมีครอบครัวที่อบอุ่นมากๆ แต่ล่าสุดก็ขอแอบลูกชายน้องไซลาด บินลัดฟ้าไปต่างประเทศสวีทหวานกับสามี เซบาสเตียนลีเพราะเป็นวันเกิดของสามีอีกด้วย แถมสาวดิวยังโพสต์ภาพหวานๆคู่กับสามี พร้อมกับอวยพรสามีสุดหวานว่า Happy Birthday at เจ็ด เซฟ My husband my one and only my best friend my Gemini twin my partner of everything and father of my child สุขสันต์วันเกิด at เจ็ดเซฟสามีของฉันคนเดียวของฉันเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน ฝาแฝดราศีเมถุนของฉันคู่ชีวิตของฉันและพ่อของลูกฉันขอให้คุณดีที่สุดที่รัก คำพูดไม่เคยเพียงพอที่จะชื่นชมทุกสิ่งที่คุณทำให้ฉัน ขอบคุณที่เป็นสามีที่ยอดเยี่ยมสำหรับฉันและเป็นพ่อที่ดีของลูกชายของเรา เราทุกคนรู้สึกขอบคุณที่มีคุณอยู่ในชีวิตของเรา และฉันมีความสุขมากที่มีคุณอยู่ในชีวิตของฉัน พูดตามตรงฉันไม่สามารถจินตนาการถึงชีวิตที่ไม่มีคุณ พูดตามตรงฉันไม่สามารถจินตนาการถึงชีวิตของฉันโดยไม่มีคุณ คุณคือรักของฉัน ฉันรักคุณ สุขสันต์วันเกิดนะที่รัก at เจ็ดเซฟ